สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันกับเกมถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพังครับ เส้นทางที่คุณเคยนั้นกลับดูไม่น่าไว้ใจฮะ ทุกการกระทำของเรานั้นน่ะจะส่งผลกับเหตุการณ์ในอนาคตครับ เส้นทางเนี่ยเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะครับ เป็นเกมแบบทางเลือกนั่นเอง ซึ่งก็สามารถเล่นได้ฟรีบนหน้าเว็บไซต์นะฮะวันนี้เรามาลองเล่นดูกันไปลองดูฮะเข้าสู่เรื่องขณะนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ มีต้าส่งข้อความมานะครับ ได้รับข้อความหนึ่งข้อความอ่ะลองเปิดอ่านดูฮะ เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว โทษทีนะ วันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับบ้านได้ไหม เคยกลับดึกหรือเปล่า อืมวันนี้เราเล่นเป็น เล่นเป็นแบบนี่ไหม หญิงสาว innocent ไม่เคยอ่ะ ปกติที่บ้านมารับมา เออ เป็น innocent ป่ะ ยังไง แล้วนี่ได้รถหรือยัง สรุปนั่งอะไรกับ เอ่อ นั่ง นั่งอะไรกับ innocent อย่างเรา นั่งอะไรกับดี อืม รถเมล์ไหม อันตรายดิ แสงสลัวจากไฟริมทางสาดเข้าที่หน้า อ่า นี่นั่งอยู่บนรถเมล์นะฮะ นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนัก รถเมล์ที่เคยมีคนโดยสารมากมายในเวลานี้มีเพียงคุณ คนขับรถ กระเป๋ารถเมล์และความเงียบ ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่าง คงเป็นที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุดในขณะนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องระแวงด้านหลัง แถมระยะสายตานั้นก็ยังสามารถมองเห็นได้ทั้งคันรถเลย เวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากจะถึงบ้านไวๆ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ อืม เลื่อนฟีดแล้วกันนะ เตือนภัย เดินทางลำพังกลางดึก หวิดตกเป็นเหยื่อชายนิรนาม อ่า แต่เราอยู่บนรถเมล์นะ ไม่ได้อยู่กันสองต่อสองอาจจะไม่มีอะไรนะ อ่า ระวังตัวกันด้วยนะคะ ทะเบียน เอ็กซ์ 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 คนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดเลย พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏไล่เลี่ยบนฟีดของคุณ ดูเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่าย ทั้งที่มันไม่ควรจะง่ายเลย คุณยังจะต้องสอดส่องระวังรอบตัว เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จะได้รู้ตัวทัน ว่าแล้วก็เงยหัวขึ้นมาหน่อยลูก <laughs> คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้ จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนนะ คุณคิดในใจ เอาละ นึกจินตนาการว่าถ้าเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำยังไง อาจเกิดเหตุการณ์ขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะรู้ล่ะ เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตริงตริงติงติง อืมเสียงรถเมล์มาก่อนเลย แจ้งเตือนยังไม่ดังเลยโอเคกลับดีๆนะ อุ้ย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 เสียงแบบ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะอ่า ชื่อมาที่มาของเกม รถเมล์ฮะหยุดจอดที่ป้ายจุดหมายเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป อ๋อก็คือถึงแล้วนะครับ ปลอดภัยสวัสดิภาพนะฮะ ไม่มีอะไรความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณนั้นแอบหวั่นใจ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับสายตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ โอ้โหสถานที่ <laughs> คือถ้าเป็นเอ่อเราเลือกรถไฟฟ้าก็คงจะเจอประมาณนี้แล้วมั้งอ่าในที่สุดฮะก็มาถึง เส้นทางประจำถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้แม่ ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวเข้าไปอีกนะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูครับขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วเดินทางประมาณประมาณสี่สิบนาทีนะฮะสี่สิบนาที เดินไปตามซอยเปลี่ยวเรียกรถรับจ้างก็อันตราย อ่า ก็ต้องเรียกนะจะได้ถึงเร็วๆมา อ่าโอเค <laughs> โอเคผมตัดสินใจเลือก เรียกแท็กซี่โบกรถยนต์รับจ้างแม่งมันตรงข่าวเป๊ะเลยว่ะ ถึงจะดูน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็คงจะดีกว่าเดินไปคนเดียวในซอยเปลี่ยวอ่ะก็อันตรายทั้งคู่เลยนะฮะ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง คิดในใจนะ อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่เราคุ้นเคยหากนั่งรถไปก็คงใช้เวลาน้อยกว่าเดิน ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่งก็ผ่านมารับคุณ เอาละเปิดประตูครับ ขึ้นไปฮะ เอ๊ะต้องกดใช่ไหม อ่ะก่อนจะขึ้นรถคุณคิดอยู่ชั่วขณะจะนั่งฝั่งไหนดีซ้ายหรือขวาดีนะ เอ่อผมนั่งขวาแล้วกันนะ มันจะได้ตรงกับเอ่อคนขับนะฮะ ก็จะอยู่หลังคนขับพอดีอ่านี่ไงเขาคงไม่หันมาทำอะไรเราให้เราลำบากเออเราก็จะไม่เห็นคนขับ <laughs> คนขับก็จะไม่เห็นเรานะฮะเออ ก็จะเห็นเราลำบากหน่อยแต่ถ้าฝั่งซ้ายก็คืออาจจะเห็นง่ายนะอืมอ่ะลองดู คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นจากบทความในอินเทอร์เน็ต บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้ก็อาจช่วย ช่วยให้เราปลอดภัยขึ้นได้ ถ่ายอ้อถ่ายแล้วฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปทะเบียนเอาไว้นะครับทะเบียนอะไรไม่รู้แต่ถ่ายไว้ก่อน แล้วส่งรูปให้คนใกล้ตัวโอ้ส่งด้วยแบบชัวร์เอาชัวร์นะฮะหากเกิดเหตุร้ายอะไรสิ่งนี้จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลย แต่หวังว่า จะไม่ต้องใช้มันนะ คุณนั่งมองเรานั่งมองเส้นทางอยู่ตลอดเวลาฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทางที่คุ้นเคยแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ ขับออกไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็ได้เริ่มขึ้น ทำไมหนูกลับดึกจัง เรื่องของกูปะ คะ <laughs> ที่ผ่านมาเห็นหนูพอพี่ผ่านมาเห็นหนูพอดีเลยพี่ก็เลยขับมารับหนูดีกว่า เอ้านี่เราไม่ได้โบกเหรอ อ่า สวยๆอย่างหนูกลับคนเดียวมันน่าห่วงนะรู้ไหม เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วมาปรับกระจกมองเห็นเราแล้ว เออ ลงก่อนดีกว่าลงก่อนดีกว่าจังหวะนี้พี่จอดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะขอขอลงเลยนะฮะ คุณยอมลงเดินดีกว่าถูกขังในรถร่วมกับคนที่ไม่น่าไว้ใจแบบนี้ อ่ะจะดีเหรอน้อง มืดๆแบบนี้ไม่กลัวเหรอกลัวพี่มากกว่า <laughs> เออ ลงจะลงพอดีตอนนี้แฟนหนูอยู่แถวนี้เขาเลยกำลังจะมารับด้วยกันค่ะ อืม จะมารับไปด้วยกันนะอ่า เราหาข้ออ้างไปนะ แม่น่าเสียดายจังอยากอยากนั่งรถกับคนสวยๆนานๆซะหน่อย <laughs> แต่แท็กซี่นี่กันนะ โอ้โห คนขับจอดรถส่งคุณแล้วเขาก็ขับออกไปนะปลอดภัยนะครับแต่ แต่เดินแต่เดินนะฮะไม่รู้ว่าจะเดินจะเจออะไรด้วยนะ เราเดินนะครับตามเส้นทางในซอยมีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณ ไม่ใช่ว่าแท็กซี่เมื่อกี้มาต่อนะ แย่แหละ มันฟังดูเหมือนจะมีน้ำหนักเกินกว่าที่เป็นแค่ใบไม้ปลิวตามถนน เมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเรานี่ คิดมากไปเองมั้ง แต่ถ้าใครตามเราแต่ถ้ามีใครตามเราอยู่จริงๆอะ เอ่อต้องหันไปมองสักหน่อยแล้วจังหวะนี้โอ้โห น้องหมานะฮะว่าเอ้ยก็แค่หมาเอง โล่งใจนะครับที่ไม่ได้มีอะไรมากกว่าที่จินตนาการไว้เมื่อสักครู่นี้ แต่จริงๆเนี่ยหมามันควรจะเห่านะกลางดึกเนี่ยผมเจอบ่อยมากเลย เวลาเดินไป กลางดึกหมามักจะเห่านะครับไม่ไม่อุ๋งอิงอุ๋งอิงอย่างนี้ ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่หมาที่แท้จริงแกนหมาตัวปลอม อ่ะโอเคฮะเราเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ อีกเสียงหนึ่งก็ใกล้เข้ามา เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับชะลอเข้ามาข้างๆ เขาถอดหมวกกันน็อกออกเผยเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ไอพี่ไปส่งเป็นน้องสาวโอ้โห อยู่บ้านหลังไหนอะล่ะ เฮ้ยวิ่งหนีก็ยังไงอยู่ปฏิเสธดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเกรงใจไปกับพี่ จะได้ไวๆไง เอ้ย ขึ้นมาเถอะนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วมาเถอะ คุณพยายามเขาพยายามตื้อนะฮะ อืมไม่ว่าจะปฏิเสธยังไง ก็ต้องแกล้งทำ เออแกล้งลำเหรอเอาจริง วิ่งหนีดิ คุณตัดสินใจวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็วนะฮะ แต่คันเร่ง ย่อมเร็วกว่าเท้าเปล่าชายคนนั้นขับตามคุณมาติดๆเขาขับมาจอดดักหน้าคุณปิดทางหนีวิ่ง คุณไปไหนไม่รอดแล้วแย่ละ เขาลง จากรถแล้วเดินเข้ามาประชิด คว้าแขนของคุณไว้อย่างรวดเร็ว สะบัด ไงต่อ คุณพยายามสะบัดแขนออกจนหลุดเขาชะงักไปเล็กน้อย วิ่งหนี คุณเตรียมตัวหนีแต่คนร้าย ตั้งตัวได้ทันเขารีบลุกขึ้นมารวบตัวคุณไว้ โขกไปหนึ่งทีนี่ คุณลุกลมแรง แล้วโยกหัวตัวเองไปด้านหลังเพื่อกระแทกหน้าคนร้าย คนร้ายเสียหลักไปชั่วครู่ฮะเปิดโอกาสให้คุณได้สวนกลับ เตะไปหนึ่งที คุณได้ใช้เข่ากระแทกเข้าไปที่เป้าของคนร้ายอย่างจัง คุณงัดกลยุทธ์ทั้งหมดที่จำมาจากอินเทอร์เน็ตมาใช้เต็มกำลังเลยฮะ โอ้งัดกลยุทธ์มาใช้เต็มกำลังเต็มกำลังเลยคนร้ายเสียหลัก ล้มลง โชคเข้าข้างคุณมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาพอดี คุณจึงได้รับความช่วยเหลือ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะจบแล้วเหรอ หญิงสาวรุดเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าหวังข่มขืนโดนคนร้ายขับจักรยานไล่ตามขณะ เดินกลับบ้านลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยว หญิงสาวตั้งสติใช้ท่าป้องกันที่จำมาหาอาวุธใกล้ตัว มาจัดการคนร้ายรอดมาได้อย่างหวุดหวิด อ่ะจบแล้วเหรอฮะ อ๋อยังไม่ได้บอกเลย เห็นว่ามีหลายฉากจบนะฮะเห็นว่ามีหลายฉากจบ เอ่อเดี๋ยวผมลองเล่นใหม่ดีกว่ารู้สึกว่าผมยังไม่ได้บอกเลยอ่ะเออต้องบอกด้วยนะก่อนดิเอาใหม่ โอเคครับรอบนี้เดี๋ยวเรา คือยังไงอ่ะก็คือเราต้องกลับบ้านเอง <laughs> เคยอยู่แล้วหรือว่าไม่เคยอ่ะ อืม เคยอยู่แล้วเมื่อกี้ก็กลับมาแล้วเออ <laughs> เมื่อกี้ก็กลับมาแล้ว แล้วนี่ได้รถหรือยังเอ้ยคำพูดเปลี่ยนเหรอ สรุปนั่งอะไรกลับเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเขาพูดเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวคราวนี้เราลองนั่งรถไฟฟ้าดูแล้วกันนะฮะ ทันรอบสุดท้ายพอดีแสงไฟจากรถไฟฟ้าสาดเข้าที่หน้า นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนักอ้าวเหมือนเดิมเลยนะฮะ รถไฟฟ้าที่เคยมีอ้าวเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยมีเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆนะครับ ภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่ามันโล่งจนสามารถมองไปไกลถึงสุดตู้รถไฟด้านหน้าเลยมันโล่งขนาดนี้เลยนี่มันเกมผีแล้วเนี่ย <laughs> เวลาดึกป่านนี้ คุณยังหวังให้ถึงบ้านไวๆแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ รอบนี้ฟังฟังเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะ ลองลองลองฟังดูหน่อย โอเคคงไม่มีอะไรมั้งเสียงเพลงดังขึ้น เพื่อบรรเทาความเงียบแต่ก็ไม่ดังขนาดที่จะไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัวเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้ จะต้องคอยระมัดระวังตัวถึงขนาดไหนคุณคิดในใจอ่ะเหมือนเดิมเลยนะฮะเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย อ่า เสียงแจ้งเตือนขึ้นมาหนึ่งครั้งอ่ะเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม ตึ๊ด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 โอเค กลับดีๆถึงแล้วดิ อันนี้เสียงเดียวเสียงเดียวกับรถเมล์ปะ ไม่แน่ใจนะเหมือนจะใช่ฮะเสียงเดียวกับรถเมล์เลยโอเคฮะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว โอ้เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลย แสงไฟข้างทางยังพังเหมือนเดิมหยิบโทรศัพท์มาดูก็เที่ยงคืนกว่าแล้วเหมือนเดิม ก็ รอบนี้เดินนะฮะ ลองเดินดูบ้าง ก็จะเจอหมา คิดไปเองหรือเปล่า ถ้าเราไม่สนใจมันล่ะ มัวแต่ระแวงหลังตลอดเวลายังไงไหวรีบๆเดินไปให้จบดีกว่า แต่เหมือนว่าคุณจะไม่ได้คิดไปเองเอา เสียงยังคงตามมาอย่างต่อเนื่องไม่ลดลง ซ้ำยังใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเราจริงๆอ่ะ จึงหันไปมองเอ้าก็เหมือนเดิมเลย ก็เหมือนเดิมเลยมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ มอเตอร์ไซค์นะครับกลับมามอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะฮะ อารอบนี้ พี่ไปส่งหนูหน่อย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้วิ่งหนีก่อนนี่นี่ตัดตัดตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันจะมีแบบปฏิเสธก็วิ่งหนีนะฮะเออ มันจะมีปฏิเสธก็วิ่งหนีเออเออผม รีบกดไปหน่อย อ่ะ โดนจับเลยเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่สะบัดล่ะ แต่ไม่สำเร็จไม่สามารถสู้แรงเขาได้เอาเรียบร้อยเลยฮะ ลงข้างทางไปฮะและเหตุ ร้ายที่คุณไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองก็เกิดขึ้นในคืนนี้เอาเรียบร้อยเลยฮะ bad ending เลย นะครับก็คือไม่ ไม่ยอมสะบัดไงเออไม่ยอมสะบัด นะฮะรอบนี้ อ่าลองนั่งรถกับแม่นั่งรถกับที่พี่แท็กซี่ แล้วพี่แท็กซี่เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่านะ อืม นั่งนั่งฝั่งซ้ายบ้างอะนั่งฝั่งซ้ายบ้าง นึกถึงประโยคที่เห็นในเน็ตนะฮะบางบางทีรายละเอียดเล็กน้อยก็เชื่ออ๋อก็คือถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะถ่ายรูปเหมือนเดิม อ่าฝั่งซ้ายก็ถ่ายได้ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ปรับกระจกมาส่อง เห็นเราแล้ว เอ่อ นั่งเงียบๆแล้วกัน รอบนี้ขอนั่งเงียบๆ คนขับเขาไม่พูดอะไร คุณใจดีสู้เสือไม่ตอบ ไม่ตอบโต้อะไร คนขับมองคุณเรื่อยๆ คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย จนต้องเอากระเป๋ามาปิดขาตัวเอง ทั้งที่คุณไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อโชว์หนังแต่อย่างใดเลย กลับดึกแบบนี้แฟนมันไม่ห่วงเหรอ ปล่อยให้เขากลับบ้านคนเดียว เป็นพี่พี่ไม่ปล่อยหรอก <laughs> คุณไม่อยากต่อบทสนทนาละลาบละล้วงแบบนี้อีกต่อไป อืม แกล้งคุยโทรศัพท์มา ฮัลโหลเตง กำลังกลับไง เขาขึ้นรถมาสักพักแล้ว เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยในสาย <laughs> ทั้งๆที่ไม่มีอยู่จริงนะฮะ คุยคนเดียวนะฮะ อ่า คนขับเหลือบมองคุณผ่านกระจกหลัง คุณกลัวถูกจับได้ว่าว่าเป็นการคุยทิป <laughs> แต่ก็พยายามแสดงให้เนียนที่สุดนะฮะ คันที่เขาถ่ายไปส่งเป็นไง เป็นตำรวจ ต้องดูอย่างนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ย ฮ่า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 อ๋อแซงว่าแบบ แฟนเป็นตำรวจนะฮะอ่าได้ถึงแล้วค่ะ ฝากบอกพ่อแม่เขาด้วยนะ เจอกันค่ะ ขับคนขับรถได้ยินเช่นนั้นก็กลับมาปรับกระจกคืนอย่างเดิม ไม่ต่อบทสนทนากับคุณอีกแล้วตั้งหน้าขับรถต่อไปจนถึง จุดหมายนะฮะ โอ้ กลัวเลยนะครับ กลัวเลย เกือบตกเป็นเหยื่อ อ่า อันนี้ก็คือจบแบบ happy อยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ bad ending นะ อ่า ก็คือคุยโทรศัพท์ให้คนขับได้ยิน ว่ามีแฟนเป็นตำรวจนะฮะ เออ แต่ก็แต่ก็ยังไม่มีข้อความว่าถึงบ้านแล้วนะเลย เออทำไมไม่ถึงสักที หรือมันไม่มี เออ หรือมันไม่มีว่าบอกด้วยนะ มันมีไหม โอเค แล้วถ้าเราตอบแกล้งลำ แกล้งลำ คุณยกมือตั้งวง แล้วรำทำทีเป็นว่าบ้า ผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรของมัน เป็นบ้าหรือผีเข้าวะ เอาขับหนีเฉยเลย ในที่สุดเขาก็ขับหนีไปนะครับ เอาจบแล้วนะฮะ โอเค เกือบตกเป็นเหยื่อชายแปลกหน้าหญิงสาวหัวไวรำโชว์ รอด เหตุร้ายมาอย่างหวุดหวิดนะฮะ โอเค ผมว่าน่าจะไม่มี บอกด้วยนะ กลับไปเลยครับ เพราะว่าเหตุการณ์มันจะซ้ำๆๆๆก็คือมีจุดเปลี่ยนตรงที่เดินหรือนั่งรถนะครับ ถ้าเรานั่งรถก็จะเจอกับแท็กซี่ ซึ่งอาจจะมีแท็กซี่ที่ bad ending อยู่ good ending เราผ่านไปแล้วนะฮะ แกล้งคุยโทรศัพท์ ส่วนมอไซค์ bad ending ก็คือเราไม่ได้สะบัดมือนะฮะ โดนตกเป็นเหยื่อซะ แต่ถ้าเราสะบัดสู้ได้ก็คือจบแบบ good ending เหมือนกันนะครับ หรือว่า <laughs> หรือว่ารำก็รอดนะครับ แค่รำก็รอด เออ <laughs> โอเค เหมือนว่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ เออ ก็ขำๆ อ่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณมากครับเข้ามารับชมนะครับ ไว้มีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวเอามาลงนะ อ่ะ เจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับ